ถ่ายเป็นเลือดคนชอบคิดว่าเป็นริดสีดวง แต่จริงๆอาจจะมีมะเร็งลำไส้ใหญ่ซ่อนอยู่ก็ได้นะครับ เรารู้ไหมครับว่าทำไมมะเร็งลำไส้มันถึงชอบเลือดออกง่ายอย่างนี้ ก็เพราะว่าไอ้เจ้ามะเร็งเนี้ยมันสร้างเส้นเลือดขึ้นมาเองได้ยังไงล่ะครับ ถ้าเรียกตามศัพท์แพทย์ก็เรียกว่า angiogenesis การที่มีเส้นเลือดเพิ่มขึ้นมาหล่อเลี้ยงตัวเซลล์มะเร็งนั้น มันจะทำให้ก้อนมะเร็งเติบโตได้ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นครับ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือผิวของตัวก้อนมะเร็งเนี่ยมันมีความเปราะบางสูง พอนึกภาพตามนะครับ ทั้งเส้นเลือดที่เปราะบาง ทั้งผิวที่เปราะบาง เวลาที่เราถ่ายมีอุจจาระไปครูดนิดๆหน่อยๆที่ผิวของตัวมะเร็ง มันก็ขูดจนเป็นแผลสดครับ และทำให้ตัวมะเร็งนั้นเลือดออกได้ ปัจจัยเหล่านี้นะครับเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมมะเร็งลำไส้ถึงมีเลือดออกได้ง่าย ถ้าคุณหรือคนรอบตัวของคุณมีอาการเหล่านี้รีบแชร์คลิปนี้เก็บไว้เลยนะครับ เพราะสิ่งที่ผมจะพูดเหล่านี้คืออาการของมะเร็งลำไส้ 1 คืออาการถ่ายเป็นเลือดโดยเฉพาะมูกเลือดอันนี้ตัวดีเลย 2 อาการขับถ่ายที่ผิดปกติครับ ไม่ว่าจะเป็นท้องผูกมากขึ้น ท้องเสียเรื้อรัง ท้องผูกสลับท้องเสียอุจจาระลำเล็กลง อันนี้ใช่หมด 3 คือน้ำหนักลดหรือว่าซีดไม่ทราบสาเหตุ ถ้าใครมีอาการเหล่านี้แนะนำไปหาคุณหมอครับตรวจเพิ่มเติม โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครอายุเกิน 45 ปีแล้วเนี่ยก็ถือว่าถึงเวลาประจวบเหมาะในการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ไปด้วยครับ อย่าลืมนะครับมะเร็งลำไส้ใหญ่รู้เร็วรักษาได้ อย่ารอให้สายนะครับ และแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักด้วยครับ